ครับ โอเคครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เอ็ม The Gaming วันนี้ผมก็จะมาสอนการเปิดการติดตามในหน้าแรกแบบนี้นะครับ เช่นแบบนี้นะเราทำการออกจาก YouTube นะปึ๊บกดออกไปไปที่ Google อ่า เข้าไป Google โอเค เสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็รอก่อน โอเค แล้วทำการพิมพ์ YouTube อ่า YouTube กด ลืมพิมพ์อีกอย่างหนึ่งทุกคน แล้วก็พิมพ์ว่าหน้า อ่าเข้าไปนะแต่มันจะเด้งมาตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ทำการออกมันจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าอีกอันหนึ่งสิเราจะไม่เข้า Google นะครับทุกคน เราจะไปเข้าที่เราจะเข้าที่ Chrome แล้วเราพิมพ์ไปว่า YouTube หน้าแรก นี่หน้าแรก YouTube นะครับ พิมพ์อย่างนี้เลยหน้าแรก เดี๋ยวก็จุดนี้นะครับกดที่สามจะมานี่ไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสทอปมันจะกลายมันจะขึ้นแบบคอมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยมันจะเล็กนิดนึงครับทุกคน ไปที่รูปโปรไฟล์ฝั่งขวาของคุณนะครับ นี่ไอ้ธงฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะ รอแป๊บนึงนะครับ นี่มีตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้กดเข้าไปพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน รอก่อนนะครับ ไปที่ช่องของคุณ แล้วไปที่ปรับแต่งช่อง นี่กดที่ปรับแต่งช่องครับทุกคน เอออะไรเนี่ย ใช้ Studio ต่อนี่ครับ กดที่ใช้ Studio ต่อเลย อ่า แล้วก็ทำการรอนะครับ รอชั่วคราวเพราะเน็ตไม่ค่อยดี รอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็มา โอเคมาครับทุกคน แล้วทุกคนเนี่ยให้ทำการ นี่ มันจะมีข้างล่างนะครับ มันเขียนว่าช่องเด่นนะให้ทุกคนเนี่ย กดที่ตรงนี้แล้วกดอย่างนี้ แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่ออย่างเช่นตั้งชื่อแบบนี้ครับ แล้วก็พิมพ์ช่องของใครก็ได้ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ช่อง อ่าจะขึ้นไหม นี่ครับมันก็จะขึ้นทุกคนถ้าคนกดตรงนี้อ่ะ แล้วคนเลื่อนลงมาปึ๊บไม่มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วคนกดที่ข้างล่างมันจะข้างล่างอยู่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ กดเข้าไป นี่มันก็แค่นี้นะครับ ก็ได้แล้ว โอเค ส่วนตรงนี้ครับไอตัวอย่างช่องสำหรับผู้ที่ไม่ติดตาม ให้เราใส่วิดีโอที่แบบคิดว่ายังไม่กดอ่ะ แล้วก็คำว่าใส่วิดีโอนั้นไป ส่วนวิดีโอเนี่ยสำหรับผู้ติดตามที่กลับมาก็หาวิดีโอที่แบบยอดวิวเยอะๆ หรืออะไรก็ได้มาใส่นะครับ พอเสร็จแล้วแล้วก็กดคำว่าเผยแพร่นะครับทุกคน โอเค อ่าเผยแพร่เสร็จแล้วใช่ไหมทำการเข้า YouTube เลย นี่เข้าไป YouTube อ่า เข้า YouTube นะครับ รอแป๊บนึงครับ พอดีว่าโทรศัพท์มันไม่ค่อยดี อ่า แล้วก็ไปที่ช่องของคุณ อ่า กดไปช่องของคุณ อ่ากดลงมาข้างล่าง เห็นไหมก็จะเจอช่อง เห็นไหมครับทำแบบนี้เลย แล้วก็แค่นี้แหละ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามมาเยอะนะ เดี๋ยวทำคลิปหน้าทำคลิปสอนนะ